วันนี้เรามีเรื่องจะมาเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนของเราเอง เพื่อนเราพวกเราเป็นกลุ่มประธานนักเรียน เมธเป็นผู้การเรียนดีท็อปชั้นตลอด
ครูมีตัวเลขบนกระดานแปดตัว ครูอยากรู้ความหมายของตัวเลขทั้งแปดตัว ใครพอจะรู้ว่ามันมีความหมายว่าอะไร ยกมือขึ้นและตอบคำถามครูหน่อยได้ไหมคะ
ผมตอบได้ครับ
ตอบว่าอะไรคะ
I love you ครับ
ถูกต้องครับ
เฮ้
โม กีฬาเด่นได้ถ้วยรางวัลมาเยอะแยะมากมาย เจมส์เล่นดนตรีไพเราะทำให้เป็นที่ชื่นชอบของสาวๆ มายเป็นผู้มีความรับผิดชอบต่องาน
ไม่มาช่วยครูยกของหน่อย
ได้ค่ะ
ไม่ช่วยครูทิ้งขยะหน่อย
ได้ค่ะ
ไม่ มาช่วยสมุดไปแจกเพื่อนให้ด้วย
ได้ค่ะ
และเรามาแต่งผู้กำลังเล่าเรื่องให้ทุกคนฟังอยู่นี่ไงคะ พวกเราเป็นที่รักของคุณครูและเพื่อนๆ และเป็นไอดอลของน้องๆ
ทุกคนเราทำตารางเขตห้าสองมาใหม่จะนำเสนอครูพรุ่งนี้ตามที่น้องๆประถมขอมานะโอเคไหม
โอเค
เห็นด้วยจ้ะ เจมส์แกจะไม่แสดงความคิดเห็นอะไรหน่อยเหรอ
จะอะไรล่ะ ก็ติดหญิงกันสิครับ เป็นรุ่นพี่มสามอยู่โรงเรียนดังซะด้วย อยู่ตรงข้ามโรงเรียนเรานี่เอง
ก็แยกเวลาหน่อยแม้เรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวน่ะ
ครับครับ
พี่เจมส์ไปไหน
เฮ้ยเป็นไรอ่ะแล้วกีตาร์ของรักของหวงไปไหนอ่ะ
ไงเพื่อนมีอะไรอยากจะเล่าให้ฟังไหม
ดูอะไรดีนะ เฮ้ย สเตตัสคนนี้โดนใจจัง เข้าดูซะหน่อย สวยซะด้วย
เอ็มทำอะไรอยู่ อันนี้สวยไหม
สวยๆ อยากได้เหรอ
อยากได้ซื้อหน่อยได้ไหม เป็นของขวัญให้เราคนละชิ้น
เท่าไหร่อ่ะ
สองพันห้าร้อยบาท เดี๋ยวเราช่วยกันออก แต่ตอนนี้เมโกะยังไม่มีเงินนะ เขาบอกให้จองเอาไว้ก่อนได้ห้าร้อยบาท
อืม ได้สิ เดี๋ยวเราให้เราก่อนนะ
เย้ เฟรมใจดีที่สุดเลย
ตั้งแต่เราคุยกันมายังไม่เคยเห็นหน้าเมโกะเลยอ่ะ อยากเห็นแล้วอ่ะ
เดี๋ยวก็ได้เห็นนะ ซื้อของขวัญให้ก่อนนะนะนะ
โอเคครับ
มันไม่แปลกหรอกเพื่อน เพิ่งคุยกันได้ไม่นาน แต่อยากได้ของราคาแพง ข้าว่าเองโดนหลอกว่ะ
จริงนะพี่สาวเราก็เพิ่งเลิกกับแฟน ผู้ชายบอกว่าจะเอาเงินไปซ่อมรถ แต่ยังไม่ได้จ่าย ให้โอนให้ก่อนสองหมื่นบาท สุดท้ายพี่สาวเราก็โดนหลอกไม่ได้สักบาท
เฮ้ย แต่ข้าคุยกับพี่เขาทุกวันเลยนะ มีหน้าที่แบบนั้นเลย
แต่เองก็บอกพี่เขาสิว่ายังไม่เห็นหน้าเลย แล้วจะรู้ได้ไงว่าเป็นคนเดียวกันกับในโปรไฟล์
เอาแบบนี้ไหมวันนี้เราเรียนมาแล้วนี่ว่าจะตรวจสอบโปรไฟล์มิจฉาชีพยังไง
อืม ลองดูสิ เอารูปแฟนแกโหลดเข้าไปในอากูเลย
พวกเองนี่นะ ก็ได้
เฮ้ย รูปเมโกะเต็มอากูเลย
ไอ้เจมีโดนแน่ๆเลยว่ะ
ไม่เชื่อหรอก
โทรหาพี่เขาเลย ถ้าเองไม่เชื่อพวกข้าขอดูหน้าพี่เขาด้วยจะได้จบจบ
ว่าไงที่รัก ทำไมโทรหาเช้าจังคิดถึงมากเหรอ
ทำอะไรอยู่ ขอโทษคุยกันแบบเห็นหน้าได้ไหม
ทำไมอ่ะ ปกติแล้วก็คุยกันแบบนี้นี่
เพื่อนๆเราบอกว่ารูปโปรไฟล์ของเมโกะเป็นรูปของคนอื่นออกมาใช้เยอะมาก เราจะอยากเห็นหน้าเมโกะได้หรือเปล่า
ทำไมต้องเชื่อเพื่อน เจมส์ต้องเชื่อเมโกะรักเมโกะสิ แล้วจะโอนเงินให้เมื่อไหร่
จะโอนให้ทันทีแต่ขอเห็นหน้าก่อนได้ไหม ถ้าอย่างนั้นจะไม่โอนให้
ไอเด็กบ้า ไม่โอนอย่าโอนกูลองมาหลายวันแล้วไอเด็กโง่กูรุ่นแม่มึงแล้วเหอะ
เม
เมโกะเป็นมิจฉาชีพ
เข็ดไว้ล่ะไอ้เจมส์ในเรื่องความรักอ่ะ
ไม่เกี่ยวหรอกเรื่องความรักอะแต่จะรู้ในโซเชียลมากขึ้น
ยังโชคดีนะที่ยังไม่หลงกลไปมากกว่านี้
ปาปาพวกเราไปเข้าแถวกัน
ไป
และเรื่องที่เรานำมาเล่าในวันนี้ ก็ขอเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับวัยรุ่นยุคใหม่ ให้ใช้โซเชียลอย่างระมัดระวังและมีสติกันด้วยนะคะ